Living the moment till I die. And I'm gonna chase it. And I'm gonna chase it. I know we can't.
คนเดี๋ยววันนี้ว่าจะพาทุกคนมาขี่รถ ATV กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่เขาเขียวค่ะ จะเป็น Drive to ATV ที่เขาเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันดีกว่าว่าเส้นทางจะน่าขี่แค่ไหนตามมันไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็
คนเล็ก
จะทำการ test
อ่าด้านหลังด้วยอย่างเดียวเลย ใช่ไหม
test drive ATV ก่อนนะคะ โดยการที่ว่าขับวนในทางวิบากก่อนว่าเราจะเป็นยังไง เพราะเดี๋ยวเราจะมีการขับขึ้นเขากันค่ะ เดี๋ยวไปดูทางวิบากกัน โอ้ยหลังจากที่ทดลอง test ขับในสนาม test drive นะ ก็คือแบบโอ้ยมัน ปวดข้อมือมากมันปวดข้อมือมาก มันแข็งมากแล้วมันต้องใช้การเกร็งสุดยอด เดี๋ยวเราจะเข้าสนามจริงแล้วนะคะ มันมาก เราจะไปได้ไหมเนี่ย เอาละไปยัง โอ๊ยทำไมมันสูงเนี่ย
สุดอ่า โอเค อ่ามาโอเคเหยียบเบรกไว้ อ่าปล่อยเบรก เร่งขึ้นไป เร่ง เร่งไปแรงเร่ง
เราจะไปได้ไหมเนี่ย เอาละไปยัง โอ๊ยทำไมมันสูงเนี่ย Pardon me and my tone.
สุดอ่า โอเค อ่ามาโอเคเหยียบเบรกไว้ อ่าปล่อยเบรก เร่งขึ้นไป เร่ง เร่งไปแรงเร่งเร่ง
You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own.
Asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win. Already man, I'm a monster. Somebody come pass the doctor. I got a six sense for imposter. So now I'm coming for the whole roster.
ฮะเฮ้ย แม่งเจ๋งตรงนี้เว้ย คือแบบว่ารอบที่แล้วมามันก็คนละทางแล้วรอบนี้มันก็อีกทางนึงอ่ะ คือแม่งแม่งดีมากอ่ะ
อันนี้คือ adventure กว่า
เฮ้ยกว่า
แล้วทำไมจมอยู่คันเดียวอ่ะ
เออนั่นดี
วันตรงนี้วัน จมอยู่คันเดียวเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
โคตรโหดอ่ะ
นี่นะคะ หนักมากไม่ขึ้นบอกเลยหนักมาก เธอซ่อนรูป
คันเดียวเลยคันเดียวเลย
ตัวหนัก
คันเดียวเลยล้อฟรี
ตอนนี้
Can't control me. I got the power. I got the keys. 'Cause I break the chains. Don't try to hold me. I'ma push back. Just wait and you'll see.
นี่ผ่านมาแค่น้ำจิ้มพี่เขาบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มของจริงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
Uh, please excuse me, your honor, but you can't hold me no longer. Can't you feel the vibrations? I broke out and left traces. Go ahead, try catch me if you can, man. You'll be looking all night, I'm the Sandman.
ไหวไหม
ไหวเปล่าไหวเปล่า
อันนี้เขาเรียกเขาอะไรเนี่ย อันเนี้ย
เขาเลี้ย ถัดไปเขาเขียว
เขา เขาเลี้ยอยู่ติดกัน
ใช่เขาเลี้ยเมื่อกี้ไอ้ที่ต้นเขียวๆนั่นแหละคือเลี้ยที่เหมือนกอไผ่อ่ะ
อ๋อ เอาไปทำอะไร
มันก็คือไผ่เลี้ย แต่มันก็เป็นตระกูลไผ่แต่ไม่ใช่ไผ่
เอาไปเป็นไผ่ อืมแล้วปกติไอ้ที่นี่เขาทำอะไรกันถ้าไม่ได้มา ATV เนี่ย
ปิดเลยเป็นป่าดงดิบเลยผมเป็นคนเปิดเองอะเส้นทางเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดผมไม่เปิดนะ
ขี่วิบาก ไปเลย อืม
โอ้โหป่ารกเป็นป่าดงดิบเลย แต่พอเปิดปุ๊บมันก็เลยเหมือนว่า เอ๊ะมีอะไรน่าค้นหาในเขา
เออ นี่ขี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
ส่วนใหญ่ครั้งแรก
ไม่เคยขี่ ATV
ส่วนใหญ่ครั้งแรกมาที่นี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งแรก แล้วก็ลูกค้าผมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิงวัยรุ่นหมดเลย
อืม
อ่าเดี๋ยวคราวนี้เราลงเนินนะ ไม่ต้องเร่ง เบรกมือ เบรกเท้า กำไว้ ค่อยๆปล่อยไหลลง
ดูทางดิ
วันนั้นไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหม
โอ้ โหดแท้
ขอให้เขาเหยียบเบรกเท้าไว้นะ เบรกให้ล้อลากไปเลย
แม่ผู้แบกเท้าจ้า
เหยียบลากเลยนะ
อย่าค่ะเป็น
เอาเสียงมา
มันลากไปเลยครับ
เหมือนจะล่วงรถเลยอ่ะ ไอ้น้องไม่กลัวกลัวลื่นเนี่ยอ้ายว้าว ตาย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 วันเนี้ยโอ้ยแขนปวดขา
ครับ ลบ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 
ทางมันก็เอียงเอียง ไป let's go ไปต่อค่ะ ยอมใจคนทำทางอ่ะ เราไปต่อกัน ช่วงนี้เป็นไหลลงไหลลง เนี่ยมีแต่ทางอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ นิดเดียวนิดเดียวมา
เดียวนิดเดียว
สนุกจังเลย
โอ้โหวันนี้ ภาพเยอะมากเลย
ชอบอ่ะ ได้ทำอะไรเป็นต้นไทยแบบนี้อ่ะชอบ นี่ครึ่งทางยังพี่
ครึ่งละครึ่งแล้ว
อ่า
วันนี้ฝนคงไม่ตกนะพี่นะ
ไม่ตกไม่ตกห้ามตกเดี๋ยวทางเละพี่เขาบอกว่าตอนนี้ได้ประมาณครึ่งครึ่งทางนะ คอนยังหนึ่งในสามสองในสาม
ฮะ ใกล้แล้ว
ประมาณละใกล้ละเข้าป่ากันห้าเก้าเก้านะคะที่นี่เนี่ยคันละห้าเก้าเก้านั่งได้สองคนแต่แนะนำว่าถ้าถามส่วนตัวนะคันละคนดีกว่าคล่องตัวกว่า
อืมรถรถรถมีเยอะไหมพี่
เพราะทุกคน
ฮะ
รถพี่กี่คัน
รถมีเยอะไหม
สิบคัน
อ๋อตอนนี้ก็สิบคันก็จริงๆถ้าคันหนึ่งนั่งได้สองคนแหละถ้าใครอยากไม่กล้าขับเนาะ
อืม
ครับผม
แต่ถ้าถามเราเราแนะนำว่าคันละคนดีกว่าใช่นี่
อาม่ามาขับแล้วนะ
จริงเหรอบ่นไม่ได้
อาม่าเหรอ
บ่นไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวแพ้อาม่า
เออ อาม่ามาขับแล้วนะอายุสูงสุดก็ประมาณ เจ็ดหกเจ็ดสิบเจ็ด
อืมแล้วขับไหมขับจบไหม
ครับขับจบเลยโอ้ย
จบเลยเหรอ
มอไซค์ก็ขี่ไม่เป็นเคยขับรถครั้งแรก
Hear the engine roar and I'm out the door. Live the high life I've been waiting for.
Got no home and got no name. Changing my again and again. Living the moment till I die.
ตอนนี้เราก็ลงมาจากเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถกลับที่ที่ ATV ที่เราเริ่มต้นกันนะคะ
And I'm gonna chase it. And I'm gonna chase it. I know we can't ignore it, no matter how hard we try. And I'm gonna chase it. And I'm gonna chase it. I know we can't ignore it.
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางสุดท้ายที่เราจะขับวันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขับชมรอบเหนือกัน ATV ของเราวันนี้มีทุกรูปแบบจริงๆ
I fight to gain, breaking all the rules just to keep me sane. Oh, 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 yeah, I believe I cracked the code. Enjoying every second and it never gets old.
เป็นไงกันบ้างคะกับทริป ATV ครั้งนี้นี่ก็เป็น ATV ครั้งแรกของวันเลยนะคะแล้วแล้วมุกมา
มุกมาสองครั้ง
สองครั้ง
ของที่นี่เพราะว่าติดใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ มุกมาจากเพจอะไรบอกเขาก่อนเร็ววันนี้
สามสิบบวกแล้วแอลไหนก็ได้นะคะฝากใส่ข้อความด้วยนะคะตรงนี้แล้วกัน
ได้ อ่าวันนี้เราก็แบบมาเอกกับสามสิบบวกแล้วก็พัทยาพาฟินอ่าโอเควันนี้เราก็ทริปนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ
เชื่อว่าเสียงกรี๊ดนะคะ จะเป็นคำตอบให้คลิปนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เพราะว่า adventure นี่ทาง route ที่เราไปก็จะมีทั้งแบบลุยน้ำ
เออ
ลุยไฟไหม
ไม่มี
เขา
เขา
เออ
หญ้า
หญ้าทุ่งนาทุ่งหญ้าสวรรค์
เออ ทุกอย่างเราถางให้หมด
เออ
เราถางให้หมดแล้วคนทริปต่อไปมาไม่ต้องกลัวทางเรียบเพราะเรา
เรียบแปร่เลย
เพราะเราเซซ้ายเซขวาไม่หมดแล้ว <laughs> โอเคก็สำหรับทริปนี้นะคะสำหรับ ATV ครั้งนี้ก็ใครสนใจอยากจะมามันๆแบบเรากับเราแบบนี้นะคะก็มาที่นี่ได้อยู่ที่เขาเขียวนะคะ
ชื่อว่า Drive to ATV เขาเขียวค่ะเปิดจี
บางพระ เออ ได้สวย อยู่ที่
พี เอส ก็เจอเลยมาง่ายมาก
ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วก็ที่นี่นะคะธรรมชาติดีสุดๆเลยแล้วก็
เออบรรยากาศโคตรดี
ใช่แล้วก็ทริปสำหรับทริปนี้นะคะบอกราคาหน่อย
ราคานะคะ คันละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
ต่อแบบหนึ่งคัน
ตอนหนึ่งคันใช
ก็เท่ากับว่านั่งได้สองคนสามคนก็คือมีเด็กด้วยหรืออะไรก็ได้นะคะ
่
ก็ตกแล้วคนละสามร้อยบาทเท่านั้น
ได้
เอาผู้ชายมาได้ไหม
เอามาได้
ได้ปะ
ได้ส
แส
ิ
ให้แบบ
ดงความอ่อนแอ
ออนแอร์
อยู่ๆก็เป็นลม ก็ระยะเวลาก็จะประมาณชั่วโมงครึ่ง
เอาเป็นตัวอย่าง ใช่ค่ะชั่วโมงครึ่งสนุกมาก
ประมาณนี้โดยเฉลี่ยก็
เออ
ใครหากิจกรรมทำก็ฝากที่นี่ด้วยสำหรับทริปนี้ก็ต้องจบแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวทริปหน้าพาไปเที่ยวใหม่นะจ๊ะ
ใช่ทริปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเอ็กกันใหม่แล้วเราจะพาไปเที่ยวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
บ๊ายบาย